ลาบมาม่าเจ้า เอาละเฮ้ย สงกรานต์นี่ใผกึ๊ดหยังออกนะ แม่เลี้ยงกุ้งจะแนะนำเมนูนี้เลย ง่ายขนาดนะ ลาบมาม่านั่นเองนะ แล้วมันจะเป็นทั้งเมนูมงคลด้วยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ลวก เราทำเหมือนลาบหมูอีสานเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเราใส่มาม่าลงไป เห็นไหมคะ โอ้ ป้อเลี้ยงบอกวันๆ มึงก็ทำแต่คอนเทนต์ กูกิ๋นป้อบ่ตันน่ะนะ นี่ก็คือลาบ เวลาเฮากลับบ้านปี๋ใหม่กึ๊ดหยังบ่ออกเลย เอาสูตรแม่เลี้ยงนี่ไปใจ๊เลยนะ ทำง่ายๆ นะ ใส่ชูรสน้ำป๋าไปอย่างนั้นนะ บ่ต้องใส่น้ำตาลนะเฮ้ย นะ เป็นเมนูมงคลอีกหนึ่งเมนูเหมือนกันนะคะ ลาบนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ถ้าเราทำทานนะคะ ในช่วงสงกรานต์ก็ความสัมพันธ์ทุกอย่างจะราบรื่นง่ายค่ะ เส้นหมายความว่าความสัมพันธ์ที่ยืดยาวระหว่างพี่น้อง ระหว่างเพื่อนฝูงของเรา แล้วก็เป็นกับแกล้มที่อร่อยมากๆ ค่ะ พ่อเลี้ยงบอกอย่างนั้นนะคะ